สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้ Apple CarPlay ใน Toyota Corolla Cross นะครับ สิ่งที่เราต้องมีคือ iPhone นะครับ แล้วก็สายเชื่อมต่อไปที่หน้าจอนะครับ Apple CarPlay นี่มันจะเอาแอปที่อยู่ใน iPhone บางแอปนะครับ ที่ Apple คัดสรรไว้แล้ว เช่นพวกแอปนำทาง แอป เล่นเพลง แล้วก็พวกโซเชียลเนี้ยก็คือไปแสดงบนหน้าจอของรถ แล้วให้เราใช้งานได้ แต่ถ้าใครต้องการเล่น พวกแอปวิดีโอเช่น youtube เนี่ยจำเป็นต้อง jailbreak นะครับ แล้วก็ลงแอป Carbridge นะครับ เนี่ยนี้ผมก็ลงไว้ Carbridge มันจะขึ้น ไว้ที่ตรงนี้นะครับ หน้าตาประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวลองดูว่าเสียบมันทำไงปุ๊บ อ่ามันจะเด้งไปที่ Carbridge นะครับ เสร็จแล้วผมก็อันนี้เป็นที่เล่นล่าสุดนะครับ ผมก็เลือก YouTube ส่วนอันนี้ก็คือไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ก็คือสามารถวางไปได้แล้วก็ควบคุมการเล่นต่อได้เลย สามารถควบคุมเสียงได้ที่ ตรงรีโมท พวงมาลัยนะครับ ครับก็ ให้ความเพลิดเพลินดีมาก กดตัวนี้ก็คือ Home นะครับ กลับไป Home linetv ตลกหกฉาก ดูตอน ในรถก็เพลิดเพลินดีนะครับ อันนี้ wetv ครับ ฉลาดเกมโกง ดูได้หมด เมื่อกี้ linetv wetv แอปวิดีโอใช้ได้หมดเลยนะครับ ถ้าลง Carbridge แล้วหลังจาก Jailbreak Apple CarPlay ใน Toyota Corolla Cross นะครับ ก็อุปกรณ์ iPhone ที่ Jailbreak แล้วลง Carbridge เลือกแอป ให้แสดง YouTube ได้ นะครับ ระหว่างขับรถ ก็ใช้งานได้ปกติ